สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ESCAPE Mister Cheese นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยเด้อ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้คุณแม่ก็มาอยู่หน้าร้านพิซซ่าแล้วนะคะ ร้านพิซซ่าแต่ชื่อแมปว่ามิสเตอร์ชีสเอ้ยแม่งงนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่ปรับตุ่มนิดหน่อยเนาะโอเค ต่อไปแม่จะใช้มัสคอตนี้ในการเล่น obby แล้วนะคะ จะเป็นตัว main หลักสำหรับช่อง GamexCaster แล้วนะ ตั้งชื่อให้น้องหน่อยได้ไหมใครตั้งชื่อให้แม่หน่อยได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เอ๊ะแต่ดูว่ามีร่องรอยของคนเข้ามาที่นี่ พนักงานพิซซ่าก็ดูหน้าตาแปลกๆนะดูเหมือนจะเป็นร้านเก่าๆเลยนะคะเนี่ย แล้วต้องเข้าไปหลังร้านเหรอ มีคนบอกว่า ร้านนี้มันรู้สึกแปลกๆนะอ้าอุ๊ยโอ้ยนี่มันมะเขือเทศนี่ ตายแล้ว จะพาแม่ไปที่ไหนวะเนี่ย โอเคโอ้แล้วต้องลงไปชั้นใต้ดินเลยเหรอเนี่ย เสียงน่ากลัวมากเลยนะคะ อะไรอ่ะ ฮะ นั่นมันมิสเตอร์ชีสอ้าอุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะ มันจ้องมองเราด้วย นี่มันห้องอะไรอ่ะโอ้ยมันจับคนไว้ที่นี่ looking for แปลว่ากำลังตามหาหรือกำลังมองหาคนในรูปอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้นายพิซซ่าอยู่ที่นี่เหรอ อย่าบอกนะว่าตายหมดแล้วอะ looking for แม่ น่ากลัวจังเลยนะคะ รีบไปดีกว่าอุ้ยตายแล้วมันมองอยู่เนี่ยอุ้ยอะไรอะเหมือนจะเป็นใบเลื่อยเลยนะคะเนี่ย ตายแล้วฮะอุ้ยข้างล่างเป็นลาวาชีสแล้วก็มีพิซซ่าประดับประดาด้วยเนาะอ้าวอ้าวไม่ตายเหรออ้าวแม่ไม่ตายเหรอเอาอะไรวะไม่ตายจริงดิตายหน่อยเถอะ <laughs> โอ้เป็นการตายแบบ slow motion นะคะ เป็นไปได้อย่าโดดลงไปอีกดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะบั๊กเนาะ โอ้ตายแล้ว ลาวาชีส อะเกือบหล่น โอ้ยดูสิ อันนี้คืออะไรอะ่ะ อันนี้ก็คือชีสแข็งนะคะ ที่หลอมละลายเรียบร้อยแล้ว โอ้ยแม้ว่าเสียงมันดังไปนะคะ โอเค มะเขือเทศ อืม แม่ว่ามันแปลกๆนะ เหมือนเน็ตปิงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ นี่มันถาดใส่พิซซ่านี่นะ เวลาเขาจะทำพิซซ่าใช่ไหมคะ เขาจะเอาแป้งพิซซ่าวางแล้วก็ปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วเขาก็จะยัดเข้าไปในเตาเผาเนาะ เตาอบ เตาเผาเนาะ โอเค น่ากลัวมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เพิ่ม vision อีกนิดนึงเนาะ Pull here to activate platform นะคะ เหมือนกับประมาณว่า เดี๋ยวขอสอนภาษาอังกฤษก่อน P U W L pull แปลว่าดึงนะคะ here แปลว่าที่นี่ to activate แปลว่าเหมือนกับแบบว่าทำรายการนะคะ ยืนยันทำรายการแพลตฟอร์มก็น่าจะเป็น อ๋อ บันไดลงไปเนาะ เดี๋ยวดูซิ อ่า มันเป็นกลไกนั่นเองนะคะ รีบไปดีกว่าเนาะ เอ๊ะ ทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังเลยอะ ใครมีเกมอะไรแนะนำแม่บอกได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะไปเล่นเด้อ มีพิซซ่าแล้วก็ลาวาชีสไหลลงมาด้วย รีบไปดีกว่านะคะ ก่อนที่มันจะน้ำท่วมตรงนี้เนาะ Lower to ladder ladder ภาษาอังกฤษ L A W E R ladder แปลว่าบันไดนะคะ อุ้ย อันนี้ตะหลิวเนาะ ใครรู้จักคำศัพท์คำว่าตะหลิวพิมพ์บอกแม่หน่อยนะคะ โอ้ย น่ากลัวมากและเสียงก็หลอนด้วยอะไรอะห้องเก็บของเหรอ อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ มันมืดไปนะอ้า มิสเตอร์ชีสมาแล้วอ้า เฮ้ย นั่นไง อะไรอะ this way ทางนี้ โอเค อ้า อ้า มันตามลงมา มันตามลงมาฆ่าแม่ถึงข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค มันต้องตายเองเหรอ น่าจะเป็นบั๊กนะคะ แต่ไม่มีปัญหาหรอก ถ้ามันกดรีได้ก็เล่นต่อนะคะ เอ้า แม่ตายเหรอ ถือว่าฉันตายเหรอเนี่ย เอ้า โอ้ตายแล้วต้องรีบวิ่งหนีก่อนนะคะ น่ากลัวมาก อ่ะแต่ว่าผีไม่อยู่อะสิ ผีไปไหนอะ อย่าบอกนะว่ามันดักรอแม่อยู่ข้างล่างอะ โอ้ตายแล้ว รีบไปดีกว่า โอ้ย โอ้ย อะไรอะ หัวมิสเตอร์ชีสเหรอเนี่ย น่ากลัวมากเลย อันนี้ก็คือชีส ข้างล่างน่าจะเป็นน้ำยาพิษนะคะเนี่ย อะ อะไรอ่ะ อุ้ยเรานั่งไปเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยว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 มันอ้ายตายแล้วอ้ายแม่กลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้โอ้ย โอ้ยเราลงมาแล้ว โอ้ยอุ้ยยังไม่หยุดหมุนเลยโอ้ย ดีนะเนี่ยที่หล่นลงมาใส่น้ำอ่ะไม่งั้นตายแน่ๆเลย เอ๊ะเดี๋ยว อุ้ยมันถ้ำชีสยักษ์เหรอเนี่ย เมื่อกี้แม่เกือบเป็นลูกชิ้นกระต่ายน้อยแล้วนะเนี่ย นั่นไงคนนั้นอยู่นั่น โอ้ยรีบไปดีกว่านะคะ เอ้าแม่โดนเหรอ โอ้ตายละ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เหมือนไฟกระพริบเลยเนาะ อู้นี่คนนั้นรอแม่อยู่ ไหนแม่ลองโบกมือทักทายเขาซิ เราโบกมือทักทายเขาหน่อยนะคะ สวัสดี เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเหมือนแท่นเลือดที่คนตายที่คนตายเลยอ่ะ เหมือนเมื่อกี้มีคนตายอยู่ข้างใน เหมือนข้างในใช่ไหม แล้วเขาก็เอาเลือด มาใส่ท่อเหรอ รีบไปดีกว่า อย่าสงสัยเยอะเลย โอเค มาแล้ว ท่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะแม่ก็จำไม่ได้นะคะ ใช้คำว่า river หรือเปล่าเนาะ ใบพัดโอ๊ยว้าย ไปไหนแล้วอะ ฮะ เราขึ้นมาที่ไหนแล้ว อะไรอะ โอ๊ยน้ำไม่พิเชษ ยิงก่อน อุ้ยระเบิดโอ๊ย ช่วยด้วย ไม่ต้องจัดการนางก่อนโอ๊ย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  แม่ยิงมันหรือเปล่าอ๋อยิงอยู่นะคะ มันไม่ขยับเหรอแต่มันส่งระเบิดมาฆ่าแม่เหรอเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย อย่ายิงฉัน ช่วยกันยิงหน่อยเธอ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว โอ๊ยอย่าเข้าไปใกล้มัน โอ๊ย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  เลือดมันเหลือสามร้อยอ้าวคนนั้นตายแล้วอ้าวว้า น่ากลัว โอ้ต้องเดินหลบก่อนนะคะอ้าวแม่ยิงไม่โดนเหรอ อืม โอ๊ยตายแล้ว ช่วยกันยิงกันแล้ว เหมือนว่าเด็กๆทุกคนก็จะโดนหลอกมาที่นี่เหมือนกันนะคะเนี่ย มาหลายคนเลย เหลือร้อยเก้าสิบแล้ว แต่ว่าแม่ก็จะขีดเหมือนกันน่ะเด็กๆ จะตายแล้วแม่จะตายก่อนมาแล้วโอ๊ย อย่าตายเด้อ เดี๋ยวมันบั๊ก แม่ยิงไม่โดนเลยสิ โอ๊ยมันอ้ายตายแล้ว แต่มันน่าจะบั๊กนะคะ ไม่เป็นไรแม่ตายเองก็ได้ กระต่ายน้อยแม่สู่ขิดแล้วนะคะ โอ๊ยมันยิง โอ๊ย ฉันเพิ่งจะเกิดเอง เธอมายิงฉันทำไม โอ๊ยมองอะไรไม่เห็นเลยดิ ตายซะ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  อืม ยิงเลย อ๋อเมื่อกี้มันยิงไม่โดนนะคะ โอ๊ยเก้าสิบแล้ว เจ็ดสิบ ใกล้แล้วอีกนิดนึง มาฉันกับแกจะดูกันซิว่าใครจะตายก่อนกัน เอาไม่โดน โอ้ตายละ อ้าย รีบหนีจากที่นี่กันเถอะ โอ้ยแม่ไม่อยู่แล้วนะคะเนี่ย เฮ้ออันนี้เราออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย ตรงนู้นมีป่าด้วยเหรอ เอ๊ะ ว้ายอุ้ยข้างล่างเป็นลาวาชีส มีตึกจมลงไปด้วย ฉันมาแล้ว รีบไปกันเถอะ น่ากลัวมากเลยนะคะ อันนี้เป็นป่าของมิสเตอร์ชีสเหรอเนี่ย วังเวงจังเลยนะคะ มืดตื้อเลย ไม่มีอะไรตามมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ฮะ เอ๊ะ เรา เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย Get a free game here ว้า ผ่านเรียบร้อยแล้ว โอ้มีของเล่นให้เล่นด้วยนะคะ ในที่สุดแม่ก็หลบหนีออกมาจาก ร้านค้าของมิสเตอร์ชีสแล้วนะ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ subscribe คุณแม่ด้วยนะคะ กดถูกใจให้แม่ด้วยนะ ใครมาดูแล้วอย่าลืม พิมพ์ชื่อเล่นด้วยเนาะแม่จะได้จำได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ แต่ว่าขอเล่น ขอเล่นอันนี้ก่อนได้ไหม ของเล่นน่ะ เล่นได้ไหมเอาไม่ได้ มันไม่ลื่นนะคะ อันนี้กล่องอะไรเนี่ยดูชนสิ อ้าว ไม่ได้เหรอ แล้วเทมเปอรีนล่ะ โอ้เทมเปอรีนปลอมนะคะ <laughs> เทมเปอรีนปลอมเนาะ โดนหลอกแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย